ข้อนี้ผมชอบมากเลย สิ่งที่นักขายทั่วไปผิดพลาดกันสุดๆเลยนะ ก็คือ พยายามเอาชนะลูกค้า นี่เป็นสิ่งที่โคตรผิดต้องใช้คำนี้ เพราะว่าคุณรู้ป่ะ ไม่มีใครอยากซื้อของกับคนที่ทำให้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาแพ้ เออ อันนี้คือ key เลยนะ นี่คือ key สำคัญมากๆเลยนะ คือคนจะแบบว่าตัดสินใจซื้อของกับใคร เขาต้องรู้สึกว่าเขาชนะ เออ ไม่ใช่มาแบบว่า เออ เอาข้อมูลมาพูด เอาเล่าให้ฟังเลย เนี่ยสิ่งที่นักขายนะ ตอนแรกๆอะผมขายไม่เก่งเนี่ย ผมเป็นนักศึกษาเลย เป็นนักศึกษาขั้นเทพเลย คือแบบว่าดูอย่างเดียวอะว่าคนที่แบบขายได้ก็ขายได้จังเลยวะ ขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้อยู่งั้นอะแล้วรู้ป่ะ สิ่งที่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ นักขายมืออาชีพอะมันทำตัวไม่มืออาชีพมากเลยอะ คือถ้าเราไปดูเผินๆมันแบบไอ้เนี่ยเหรอเป็น top sales อะไรอย่างเงี้ย คือมันมันมีความรู้สึกแบบต่างกันนิดนึงนะ คือเราเราเราเคยเห็นภาพในหัวว่าแบบโหนักขายแบบระดับ top แม่งต้องดูดี ต้องแบบแต่งตัวต้องแบบอะไรที่แบบงั้นน่ะ แม่งก็มีก็มีคนที่เป็นอย่างนั้นแล้วเก่งก็มี เออ แต่ว่าแต่ผมมาสังเกตเห็นนะ เมื่อก่อนผมขายรถญี่ปุ่นไง เออคนลูกค้าส่วนใหญ่พื้นฐานก็เป็นคนระดับกลางนะครับ แล้วก็มีคนที่แบบจำเป็นต้องซื้อรถบ้าง มีคนที่รวยก็มีอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับกลางซื้อรถด้วยความจำเป็นไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เท่าไหร่ ผมก็สังเกตนะ ไอ้พวกนักขายที่แบบขายไม่เก่งพวกนี้ผมมันดูดีมากเลย <laughs> มันแต่งตัวมันทำอะไรมันแบบการพูดการจามดูดีมากเลยมันขายไม่ค่อยได้ ผมก็ไปแอบจับนะครับ ประเด็นได้ว่า <coughs> นักขายเก่งๆเนี่ยผมก็ไปดูเฮ้ยมันเก่งยังไงวะแม่งดูแบบไม่มีอาชีพเลยอะไรเงี้ย นักขายที่เก่งเขาทำตัวเนียนกับลูกค้าครับ แต่นักขายที่แบบว่าไม่เก่งเนี่ยชอบทำตัวแบบ professional ทำให้ลูกค้าดูรู้สึกต่อยรู้สึกต่ำอ่ะเออหลายๆครั้งนะครับ ผมเห็นเลยว่านักขายพวกเออคือผมอยากจะให้ใช้คำนี้ดีกว่าว่าคุณต้องแบบเลียนแบบพฤติกรรมลูกค้านิดนึงอ่ะถ้าลูกค้าคุณมาแบบลูกค้าคุณมาดูดีอ่ะคุณก็คือถ้าสไตล์อย่างผมลูกค้ามาดูดี ผมก็จะพูดสุภาพทันทีผมก็ครับผมแล้วก็อย่างนี้ครับ แน่นอนคุณอาจจะบอกว่าผม fake แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเทคนิค มันเป็นเทคนิคคือคุณต้องเป็นเหมือนเขาถ้าเกิดเขาพูดสุภาพมาคุณไปพูดแบบเนี้ยอารมณ์แบบกระโชกโฮกฮากอย่างเงี้ยคุณขายไม่ได้หรอกอืมคุณเขาจะมีรู้ความรู้สึกว่าแบบอืมมันคือเหมือนเหมือนอ่าเหมือนเพื่อนคุณอ่ะคุณคุณจะต้องเหมือนกับเพื่อนคุณอ่ะคุณลองสังเกตดูดิถ้าเพื่อนคุณเป็นกลุ่มกระโชกโฮกฮากคุณเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยคุณก็จะมีนิสัยคล้ายกัน แต่ไอ้กลุ่มไหนที่มันพูดแบบหยาบๆนิดๆนึงมันก็จะพูดแบบเดียวกันทั้งกลุ่มอ่ะเออแต่ถ้าใครแบบกลุ่มนั้นแบบมีหยาบคายแล้วไอ้พวกที่มันสุภาพมากมันก็อยู่ไม่ได้ก็เป็นแบบนั้นครับ นี่คือเรามาเรามาเรียนรู้เทคนิคการขาย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เรื่องพฤติกรรมข้อนี้ไม่ใช่เรื่องผิดที่คุณจะทำคุณฝึกกันได้นะครับ ก็นักขายที่ดีเนี่ยก็อย่างผมนะตอนนั้นก็ <laughs> พอเจอลูกค้าดีๆผมก็จะแบบเออสุภาพ คือเขาทำยังไงก็พยายามสุภาพอะตามแบบเขา แต่ถ้าเจอนักขายเจอเจอแบบว่าอารมณ์แบบ <coughs> ลูกค้าที่แบบบ้านๆเลยอะที่แบบว่ามาแบบ ใส่ผ้าถุงใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ยมาเลยอ่ะคุณอย่าไปสุภาพกับเขามากไม่ใช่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 บอกให้เขาไม่สุภาพไม่ใช่ไม่สุภาพในเรื่องนั้นนะแต่คือแบบคุณอย่าไปเป็นทางการกับเขามากเขาเกรง เออแล้วเขาจะรู้สึกว่าแบบ เขาเอื้อมไม่ถึงมั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆเขามีตังค์นะ <laughs> คือเขาลูกค้าขึ้นมาหาคุณเขามีตังค์หมดแหละนั่นแหละคือคีย์ก็คือ คุณน่ะต้องพยายามเป็นแบบลูกค้า อืมถ้าลูกค้าแบบมา สุภาพคุณก็พยายามสุภาพกับเขาแต่ถ้าลูกค้ามันมาคือ แบบลูกค้ามามาแนวแบบ คืออย่างผมเจอนะลูกค้าแบบมาแนวแบบทะลึ่งอ่ะมาแนวอะไรแล้วคุณแบบไม่คุยกับเขาเรื่องไม่คุยกับเขาเรื่องทะลึ่งไม่คุยกับเขาเรื่องเออ เรื่องอะไรเรื่อง เรื่องอะไรก็แล้วแต่เออ มันจะมีความรู้สึกไม่เหมือนเพื่อนอ่ะเออแล้วเขาก็รู้สึกแบบไม่อยากคุยกับคุณละคือคุยอะไรก็รับมุกไม่ได้คุณเคยคุยกับเพื่อนแล้วแบบเล่นมุกอะไรแล้วมันไม่รับมุกป่ะคุณก็เซ็งนะนั่นแหละคือแบบนั้นคือลูกค้าเป็นยังไงคุณพยายามเลียนแบบลูกค้าแบบนั้นนั่นแหละมันคือคีย์หนึ่งที่คุณจะได้ดีล เออแล้วเมื่อความรู้สึกมันมันแบบไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วคือแบบรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนอ่ะจริงๆผมนี่แบบผมนี่แบบแล้วแต่นะแบบโทรมาก็เป็นอีกคนนึงนี่ก็เป็นอีกคนนึงแต่ว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่สิ่งที่พลาดไม่ได้คือเราก็ต้องจริงใจด้วยเราก็ต้องเราก็ต้องแบบเออ support จริงใจอ่ะพูดง่ายๆคือเราต้องอยากเป็นเพื่อนเขาด้วยความจริงใจด้วยของพวกนี้มันจับ sense ได้คุณอย่าไปคิดแต่ว่าคุณจะขายเพราะลูกค้าผมที่ขายทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมด นะครับแล้วก็ผมฝากอีกนิดนึงเดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องที่แบบอ่าพูดถึงเรื่องนักขายที่ขายไม่ได้ละพวกนี้เขาจะแบบว่ามาลูกค้าแบบ เจอลูกค้าแบบดีๆก็พยายามจะดีกว่าลูกค้าเข้าใจป่ะพยายามแบบให้ดูดีกว่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ เนี่ยมันมันเสียมันเสียตรงเนี้ยเยอะมากที่แบบเขาทำรายได้ไม่ได้เพราะตรงนี้เยอะมากแล้วก็พอเจอลูกค้าที่แบบว่าเขาแบบบ้านๆมาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็แบบ โอเคคุณแบบไปแสดงอาการที่แบบ คุณน่าจะเคยอ่ะน่าจะเคยแบบเออเหมือนแบบ เหยียดลูกค้านั่นน่ะคุณไม่ได้ดีลแน่นอนอันนี้ผมบอกเลย